กรณีเกิดเหตุถล่มที่พระรามสองเนี่ยครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าไอ้พระรามสองเนี่ยมันเกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ปรากฏว่ายังไม่เห็นมาตรการในการป้องกันปราบปรามหรือว่าเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดเลยนะครับ เราสังเกตได้นะมันเกิดมาหลายเคสแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นเลยว่ามีใครโดนจับติดคุกหรืออะไรไหมนะครับต้องบอกว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่งเนี่ยเขาระบุว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาททีนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเวลามันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย มันมีการดำเนินคดีไปแล้วเท่าไหร่นะครับมีการติดคุกไหมหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าคดีมันถูกเป่าไปหมดแล้วเนี่ยนะครับอยากรู้ข้อมูลตรงนี้จริงๆเลยนะครับเวลาผู้รับเหมาอื่นๆเนี่ยเขาเห็นข้อมูลว่าเอ้ยไอคนนั้นเนี่ยถูกจับและถูกดำเนินคดีติดคุกจริงๆเนี่ยมันก็จะได้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นไอความประมาททั้งหลายต่างๆเนี่ยมันจะได้เกิดการป้องกันระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับตรงนี้ผมก็อยากรู้ข้อมูลนะว่ามันมีไหมนะครับการที่คนที่ประมาทแล้วเนี่ยนะครับมันมีใครออกมารับผิดบ้างหรือเปล่ามีการดำเนินคดีกับใครบ้างหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับเวลาเกิดเหตุเนี่ยก็จะมีรัฐมนตรีมาดูนะครับดูเสร็จแล้วก็ก็กลับไปวันหลังมันก็เกิดเหตุขึ้นมาใหม่อีกนะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราก็เห็นข่าวกันอยู่นะแต่ปรากฏว่าเรายังไม่เห็นมาตรการป้องกันปราบปรามหรือว่าการลงโทษผู้กระทำความผิดแต่อย่างใดนะครับผมอยากเห็นข้อมูลตรงนี้นะครับก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะทางรัฐมนตรีต่างๆหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยากให้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้สักนิดนึงนะครับหรือว่าเปิดเผยว่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีมาตรการในการป้องกันปราบปรามนะครับผู้ที่กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือว่าทรัพย์สินเสียหายเนี่ยครับมีมาตรการอย่างไรบ้างนะครับเรายังไม่เคยเห็นเลยนะครับก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอยากรู้จริงๆว่ามันมีข้อมูลตรงนี้ไหมนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ